คุณเป็นคนเจ้าเสน่ห์เป็นคนที่เจรจา ดีเป็นเลิศคุณเป็นคนที่ตกปากค้าขายดีคุณเอ้ยขายอะไรก็ขายได้นะคะคนตกเลขสี่คุณไปสังเกตตัวเองนะคนอื่นนี่ยากลำบากกว่าจะขายได้อ้าวคุณมาจากไหนนี่มามืดมาเลยอะค่ะคุณจะเป็นแบบนั้น คนเขาแย่งกันแบบจะเป็นจะตายคุณโผล่มาทีเดียวคุณได้ ชิ้นปลามันไปกิน คนหมายเลขสี่เขาตก ปากตกวาจาค่ะเจรจา โอ้คุณอย่านะหมายเลขสี่นี่นะถ้าให้ปิดออเดอร์นะคุณถ้าทำงานขายแล้วให้ปิดออเดอร์คนหมายเลขสี่ฟาดเรียบนะคะคนหมายเลขสี่ฟาดเรียบแต่เขาจะรู้ไหมว่าเขาตกปาก เพราะอย่างที่บอกค่ะบางคนครูบอกแล้วนะว่าสี่ปัจจัยที่จะทำให้เขาอะค่ะไม่ได้อย่างที่อย่างที่ครูพูดเพราะอะไรหนึ่งปัจจัยที่ครูบอกไปนะไปย้อนต้นไลฟ์นะคะครูบอกไปแล้วนะสี่ปัจจัยนะคะคุณอาจจะอยู่ในวงตระกูลหรือในกลุ่มก้อนคนที่คิดลบหรือว่าเห็นแต่คนล้มเหลวอะไรอย่างเงี้ยค่ะพวกนี้เป็นปัจจัยเหมือนกันนะคะแต่ในเมื่อวันนี้คุณรู้แล้วว่าคนหมายเลขสี่ตกเจรจาตกปากคุณงานที่คุณควรทำคืองานออนไลน์งานที่คุณอะ present ได้งานที่คุณต้องออกมาไลฟ์งานที่คุณต้องออกมาพูดอะไรก็ช่างอะค่ะคุณจะเป็นโค้ชก็ได้เป็นครูก็ได้ใช้วาจาคุณไปดูนะโค้ชและครูบาอาจารย์ส่วนใหญ่หมายเลขสี่ค่ะไอ้ทำไมรู้ไม่บอกนะคะเออ เพราะฉะนั้นหมายเลขสี่วาจาค่ะ ตกการเจรจานะคะ ต่อให้คุณพูดห้วนๆเหรออย่างนี้ก็ได้เหรอเอออะไรอย่างเงี้ยค่ะคุณคนมันตกวาจานะ อะไรวะเราพูดหวานสิบประโยคมันพูดห้วนประโยคเดียวมันได้ไปกินแบบนี้ค่ะคือคนหมายเลขสี่เขาตกแบบนี้ค่ะนะคะโอ้ยพูดแล้วฟินเนาะหมายเลขสี่เนาะก็ไม่รู้สินะก็มันเกิดมาเป็นแบบนี้ จริงๆแล้วหมายเลขสี่เขาเรียกว่าปากดูดซับ นะคะทันคน ไม่โดนหลอกง่าย อิจฉาอิจฉาหมายเลขสี่นะคะเออนะคนหมายเลขสี่นี่คือเลขประจำตัวคุณค่ะคุณจงใช้เลขประจำตัวคุณไปตลอดชีวิตเพราะมันจะอยู่กับคุณจนวันตายนะคะใช้ให้เกิดประโยชน์นะหมายเลขสี่บอกเลยคุณเป็นคนที่เกิดมาถ้าใช้ปากเป็นรอดทุกเรื่องเพราะหาข้อติยากมากคนหมายเลขสี่นะจ๊ะ